สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ ก็กล่องแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรปราการค่ะ อย่างแรกนะคะจะมีเป็นเงินทอนแล้วก็นี่ค่ะข้าวเกรียบยืดนะคะสามชิ้น ไอติมโคนหมีนะคะ อีกสองชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจข้าวโพดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็จะมีเป็นกระเป๋าแมวจี้นะคะสองซิปนะหนึ่งใบค่ะ เป็นกระเป๋าดินสอนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีนะคะ อย่างแรกนะเป็นขวดนมนะคะไซส์ใหญ่นะหนึ่งชุดค่ะหนึ่งชิ้นแล้วก็จะเป็น พีชนะคะไซส์ใหญ่นะกับโดนัทราดซอสนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยานะคะ ก็จะมีเป็นนี่นะคะมินินะสิบสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นไอติมหมีนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็โดนัทลิลาคุมะนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะเป็นตัวปอมปอมปูรินนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็โดนัทคูมะนะคะอีกสองชิ้นนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็อย่างแรกนะจะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะหนึ่งแล้วก็ลูกพีชนะเป็นแบบไซส์เล็กเหมือนกันนะคะ อีกสี่ชิ้นนะคะ แล้วก็นี้จะมีเป็นเงินทอนนะคะ กับพวงกุญแจสับปะรดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดยโสธรนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นขวดนมนะคะไซส์เล็กนะสองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นพีชนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กเหมือนกันนะคะสองค่ะ โดนัทคูมะนะคะสามชิ้น แล้วก็เป็นโดนัทราดซอสนะคะ อีกสามชิ้นนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจส้มค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นจัมโบ้ฟักทองนะคะหนึ่งค่ะ ขวดนมนะคะ เป็นแบบไซส์ใหญ่ แล้วก็ลูกพีชนะคะไซส์เล็ก โดนัทราดซอสนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจส้มค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็นี่ค่ะจะเป็นมะม่วงนะคะหนึ่งจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้น ฟักทองฮาโลวีนนะคะ แอปเปิลนะเป็นแบบไซส์เล็กค่ะ ลูกพีชนะแบบไซส์เล็ก โดนัทคูมะนะคะ แล้วก็โดนัทราดซอสนะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจแอปเปิลค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบสองซิปนะลายแมวจี้นะคะหนึ่งใบ แล้วก็พวงกุญแจนะคะเลมอนนะอีกหนึ่งกระเป๋านะคะสองซิปนะลายแมวจี้นะคะ อีกหนึ่งใบด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นปังปอนหน้าซานิโอนะคะหนึ่งชิ้น หัวหอมใหญ่นะคะหนึ่งค่ะ ตัวปอมปอมบุรินนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเงินทอนด้วย มีเดียมบันหน้าตลกนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นหมัดฝรั่งนะคะกับ นี่เลมอนนะคะใส่เล็กอีกหนึ่ง โดนัทคุมะนะคะอีกสองชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจข้าวโพดนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะจัมโบ้ฟักทองนะคะหนึ่งค่ะ มะม่วงค่ะ โดนัทคิตตี้นะคะกับเงินทอนนะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นขวดนมนะคะไซส์เล็ก โดนัทคุมะนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะมีเป็นเต่าจัมโบ้นะคะหนึ่ง ขวดนมนะคะเป็นแบบไซส์เล็กนะ แล้วก็ลูกพีชนะคะแบบไซส์เล็ก ไอติมโคนหมีนะคะ ก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสับปะรดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นกระเป๋าฮูรูดนะไซส์เล็กนะคะ ลายปอมปอมปูลินนะคะ หนึ่งใบ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นบรอกโคลี่นะคะหนึ่งถั่วหน้าตลกนะคะ ขวดนมนะเป็นแบบไซส์เล็กนะคะสองชิ้น โดนัทริลาคุมะนะคะอีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็จะมีเป็นนี่ค่ะเต่าจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น หัวหอมใหญ่นะคะหนึ่งตัวปอมปอมปูลินนะคะ แล้วก็ตุ๊กตาญี่ปุ่นค่ะ มะม่วงค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ สองชิ้น แล้วก็เป็นตัวโปเกมอนนะคะหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นพวงกุญแจสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระนองนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นปังปอนนะคะ เป็นปังปอนหน้าซานิโอนะคะ นี่นะคะสี่ชิ้น แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นปังปอนอิโมจินะ นี่นะคะ พริกค่ะ ห้าชิ้น แล้วก็ อย่างต่อมานะคะ เป็นตัวปอมปอมปูลินค่ะ นี่นะคะ หัวหอมใหญ่นะ นี่นะคะ ตัวโปเกมอนนะคะ นี่เลย แล้วก็เป็นโดนัทเฮลโลคิตตี้นะคะ ขวดนมนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะ ลูกพีชนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเป็น พริกนี้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งชิ้น สับปะรดนะคะ สองค่ะ แล้วก็ที่ อ๋อ ก็มีโดนัทสับปะรดอีกหนึ่งชิ้นค่ะ พีชไซส์เล็ก แล้วก็ที่เหลือนะจะเป็นโดนัทราดซอสมินินะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ของแถมนะคะ จะมีเป็นนี่เลยนะคะ กับดูนี่ด้วยนะคะพวงกุญแจเลมอนนะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สิบเจ็ด คนมากๆเลยนะคะ